สวัสดีครับช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับวันนี้นะครับเรามาติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ชุด on grid นะครับ สามจุดสาม กิโลวัตต์นะครับบ้านคุณวัดครับ นี่ครับเจ้าของบ้านครับตัวจริงครับขึ้นมาดูครับบนหลังคาครับ ชุดนี้นะครับประหยัดค่าไฟได้สูงสุดเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ วันนี้เป็นหลังคา เมทัลชีตนะครับ เราติดทั้งหมดหกแผงครับวันนี้ครับ วันนี้เราติดตั้งโซลาร์เซลล์ชุด on grid ยี่ห้อ PSI ครับครบเซตเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับของหลังคาเมทัลชีตครับเราต้องนำไม้ขึ้นมาวางครับก่อนที่เราจะทำการติดตั้งนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอาน็อตตัวเดิมครับ ครับน็อตตัวเดิมออกมานะครับทั้งหมดเลยนะครับที่เราจะใส่ตัว L feed นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะนำน็อตนะครับมาใส่ ตรงที่ L feed ครับวันนี้เราใช้ L feed สิบสอง เซนนะครับ นี่ครับวันนี้เราใช้ L feed สิบสอง เซนแล้วก็ L feed สิบแปด เซนนะครับสองตัวครับเพื่อยกระดับแผงโซลาร์เซลล์ขึ้นมาหน่อยนะครับเพราะว่าองศาของ หลังคาเมทัลชีตครับค่อนข้างที่จะเรียบนะครับเราต้องยกแผงขึ้นมาหน่อยเพราะว่าจะได้ระบายน้ำเวลาฝนตกลงมาครับแผงน้ำจะได้ไม่ขังบนแผงนะครับ แล้วก็ทิศทางองศาก็ได้นะครับ นะครับตัวนี้ตัว L feed ครับ L feed สิบสอง เซนครับตัวนี้ครับ ครับ ใต้ L feed ก็จะมียางรองชั้นหนึ่งนะครับ ส่วนข้างบนก็จะเป็นน็อตครับ นี่ครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการยึด L feed ลงไปที่ บนหลังคาเมทัลชีตที่เราเอาน็อตออกมาเมื่อกี้นะครับ นี่ครับตรงรูน็อต นี่ครับตรงรูน็อตที่เราเอาน็อตออกมาครับนี่ครับ ก่อนที่เราจะยึดนะครับเราก็ต้องใส่ พี ยู นะครับ กันน้ำรั่วน้ำซึมครับ ตัวนี้ครับขั้นตอนก่อนที่เราจะทำการยึด L feed นะครับเราต้องใส่ พี ยู ลงไปที่รูนะครับรูน็อตที่เราน็อตออกมาเมื่อกี้ครับ นี่ครับ ป้องกันน้ำรั่วน้ำซึมนะครับอีกชั้นหนึ่งครับถึงจะมียางรองใต้ L feed แล้วก็ใส่ พี ยู กันน้ำรั่วอีกชั้นหนึ่งครับ นี่ครับ นี่ครับใส่ทุกตัวเลยนะครับเสร็จแล้วเราก็จะนำ L feed นะครับนี่ครับ ขึ้นมายึด ตรงที่เราใส่ พี ยู ไว้ครับ นี่ครับขั้นตอนการยึด L feed ครับ L feed สิบสอง เซนครับ ข้างล่างเป็นสิบสอง เซนนะครับแถวข้างบนเป็นสิบแปดนะครับ เนี่ยตรงนี้จะมี พี ยู ครับยางรองครับไม่มีน้ำรั่วน้ำซึมแน่นอนครับตรงที่เรายึดตัว L feed ลงไปครับ นี่ครับแน่นหนาครับ วันนี้เราติดตั้งทั้งหมด หกแผงนะครับ นี่ครับตอนนี้กำลังทำการ ยึด L-feed ครับตามตำแหน่งนะครับ ตอนนี้ครับเรายึด L-feed ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ครับเป็น L-feed สิบแปดเซนครับข้างหลังจะสูงครับข้างหน้าเป็นสิบสองเซนครับ เพื่อองศาครับของแผงโซลาร์เซลล์ก็ จะเอียงมาฝั่งนี้ครับเพื่อที่จะได้มีช่องน้ำไหลนะครับ แล้วก็จะได้องศาของแผงโซลาร์เซลล์ที่รับแสงแดดได้ดีนะครับ ตอนนี้ครับขั้นตอนการยึด L-feed เสร็จเรียบร้อยครับ นี่ครับ ทุกตัวครับ ก็จะแน่นหนาครับ มี พี ยู มียางรองครับรับรองไม่มีน้ำรั่วน้ำซึมครับทุกตำแหน่งนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับเราก็จะนำรางเรียวครับ นี่ครับ ขึ้นมาติดตั้งบน L-feed ที่เรายึดไว้เมื่อกี้นะครับ ตอนนี้ครับเรากำลังทำการยึดรางเดียวนะครับ นี่ครับตัวรางเรียวครับก็จะยึดกับตัว L-feed ที่เรายึดไว้นะครับ แน่นหนาครับใส่ค่าทอกเข้าไปครับไม่ให้แรงเกินแล้วก็ไม่ให้เบา นี่ครับ ข้างล่างก็จะต่ำกว่าข้างบนครับ ตอนนี้กำลังทำการยึดรางนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอนการยึดรางเดียวนะครับ นี่ครับ เรายึดรางเดียวเสร็จเรียบร้อยครับนี่ครับขั้นตอนต่อไปครับเราก็จะทำการเดินท่อร้อยสายนะครับ ตอนนี้เราจะเดินท่อก่อนนะครับใต้แผงโซลาร์เซลล์แล้วก็จะใช้เป็นท่อเหล็กนะครับ ขั้นตอนนี้ครับเรากำลังทำการเดินท่อนะครับ ตรงที่เป็นด้านนอกนะครับเราจะใช้เป็นท่อ ไอ เอ็ม ซี ครับเป็นท่อเหล็กกันน้ำครับ นี่ครับ ใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับแล้วก็เดินเป็นท่อเหล็กนะครับ ตอนนี้เรากำลังทำการยึด เหล็กรางซีนะครับลงไปกับ หลังคาเมทัลชีทครับ ตรงนี้ครับใต้เหล็กรางซีก็มียางรองนะครับตรงนี้ ใส่ พี ยู ครับ เสร็จแล้วเราก็จะยึดน็อตลงไปครับเพื่อที่จะยึดท่อ ไอ เอ็ม ซี ตรงนี้ครับ รับรองไม่มีน้ำรั่วน้ำซึมนะครับตรงนี้ครับ นี่ครับแน่นหนาครับ เราใส่เหล็กรังซีนะครับเพื่อที่จะยึดแคมประกับเข้ากับตัวท่อ ไอ เอ็ม ซี ตัวนี้ครับ นี่ครับ ยึดแคมประกับครับ นี่กับเหล็ก ไอ เอ็ม ซี ครับท่อเหล็กครับ มาตรฐานการไฟฟ้าครับต้องใส่ท่อเหล็กนะครับ ถึงจะขออนุญาตขนานไฟฟ้าได้นะครับผม ถามว่าเป็นสนิมไหมนะครับผมว่าเป็นสนิมแน่นอนครับแต่ว่ามาตรฐานก็คือมาตรฐานนะครับ ยังไงเราก็ต้องทำให้ได้มาตรฐาน การไฟฟ้านะครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอนการเดินท่อนะครับนี่ครับ ใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับก็เป็นท่อเหล็กนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับเราก็จะทำการร้อยสายนะครับ ขั้นตอนนี้ครับเราทำการร้อยสายนะครับเสร็จเรียบร้อยครับผม สายที่เราใช้ครับเป็นสายเบอร์สี่ square mil นะครับ สายเบอร์สี่ square mil นะครับ นี่ครับตัวแรงดันได้ หนึ่งพัน โวลต์นะครับ ชุดนี้เป็นสายกาวครับสายทองแดงเบอร์สิบครับ ขั้นตอนนี้ครับเรากำลังจะทำการเข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ นะครับเพื่อเชื่อมต่อแผงโซลาร์เซลล์เข้ากับสาย พี วี นะครับหรือสายโซล่านะครับ ฝั่งนี้เป็นขั้วลบครับ เราต้องเข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ เป็นตัวผู้ครับ เพราะว่าที่แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ฝั่งขั้วลบ ที่แผงจะเป็นตัวเมียครับ นี่ครับดันเข้าไปให้สุดครับก็จะดึงไม่ออกครับ เสร็จแล้วใส่ยางรองกันน้ำครับ นี่ครับแล้วก็ล็อกให้แน่นเลยนะครับ หัว เอ็ม ซี โฟร์ ครับก็ทนแรงดันได้ หนึ่งพัน โวลต์นะครับ แผงโซลาร์เซลล์หกแผงนะครับ แผงห้าร้อยห้าสิบวัตต์ยี่ห้อ PSI ครับจะอยู่ที่แรงดันประมาณ สูงสุดครับสี่สิบเก้าโวลต์ครับก็ประมาณห้าสิบนะครับห้าหก สามสิบก็ประมาณสามร้อยโวลต์ครับสบายมากครับสาย สายและหัวนะครับทนแรงดันได้ หนึ่งพัน โวลต์ครับ ฝั่งนี้เสร็จเรียบร้อยครับ ขั้วลบครับ จะเป็นหัวตัวผู้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งครับ ก็จะเป็นขั้วบวกครับ ฝั่งขั้วบวกก็จะเป็น หัว เอ็ม ซี โฟร์ ตัวเมียนะครับ หัว เอ็ม ซี โฟร์ ครับก็ยี่ห้อ PSI ครับนี่ครับ ทนแรงดัน หนึ่งพัน โวลต์ครับนี่ครับ นะครับเข้าหัวเลยนะครับ คีมย้ำเราใช้ยี่ห้อลิงครับ ของดีครับมาตรฐานครับ นี่ครับแน่นหนาครับดึงยังไงก็ไม่หลุดนะครับ ตรงนี้ครับ เราต้องย้ำหัวให้ไม่มีช่องว่างเลยนะครับเพราะว่าเวลา สาย spark นะครับมันจะมีปัญหาครับ เดี๋ยวดันให้สุดครับ สุดแล้วก็ใส่ยางรอนกันน้ำครับ ทุกขั้นตอนครับ เราต้องทำให้ได้มาตรฐานครับ เราไม่รีบนะครับ เราค่อยๆทำให้ละเอียดเลยนะครับเพราะว่าหัว เอ็ม ซี โฟร์ นะครับจะอยู่บนหลังคาอย่างน้อยนะครับ สิบห้าถึงยี่สิบ ปีครับ จะต้องไม่มีปัญหาเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ล็อกให้แน่นครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับ ฝั่งขั้วบวกครับจะเป็นหัวตัวเมียนะครับเพราะว่าที่แผงโซลาร์เซลล์ครับ จะเป็น ถ้าถ้าเป็นตัวผู้ครับ เอ่อขั้วบวกจะเป็นตัวผู้นะครับที่ฝั่งของแผงโซลาร์เซลล์นะครับนี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับ ขั้นตอนต่อไปครับเราก็จะทำการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ครับ ตอนนี้เราเดินท่อร้อยสายเสร็จเรียบร้อยครับ ขั้นตอนนี้ครับก่อนที่เราจะทำการขึ้นติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับเราต้องทำการวัดแรงดันของแผงก่อนทุกครั้งนะครับแผงห้าร้อยห้าสิบวัตต์ยี่ห้อ PSI ครับ แรงดันจะได้อยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า โวลต์ครับ ตอนนี้ได้ สี่สิบสี่ โวลต์ครับนี่ครับเช็คชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเราจะวัดทุกแผงนะครับวันนี้เราติดตั้งหกแผงก็วัดทั้งหกแผงเลยนะครับ ตอนนี้ครับเราขึ้นแผงมาแล้วครับแผงที่หนึ่งครับ วันนี้เราติดตั้งทั้งหมดหกแผงนะครับ แผ่นแรกนะครับกับแผ่นสุดท้ายครับจะใช้ตัว N-clamp นะครับในการยึดนะครับ นี่ครับตัวยึดจบของแผงครับ นี่ครับตัว N-clamp ครับจะมีหมุดเล็กๆนะครับอุปกรณ์ mounting PSI ครับนี่ครับ ไอ้ตรงข้างบนครับจะเอาไว้อยากลงที่ ขอบแผงครับตรงข้างล่างจะเอาไว้อยากลงที่ขอบรางนะครับ นี่ครับจะมีหมุดเล็กๆครับนี่ เอาไว้อยากลงที่ขอบแผงนะครับ นี่ครับขึ้นมาแล้วครับแผ่นที่หนึ่งครับ แผ่นที่สองครับขึ้นมาแล้วครับ วันนี้เราจะต่ออนุกรมกันทั้งหมดหกแผงครับ นะครับใต้แผงโซลาร์เซลล์แล้วก็ใช้ cable tie นะครับตรงช่วงต่อหัว เอ็ม ซี โฟร์ ครับ รัดไว้ใต้แผงครับเพื่อไม่ให้แผง เพื่อไม่ให้หัว เอ็ม ซี โฟร์ นะครับโดนแดดโดนฝนโดยตรงครับ นี่ครับ หัว เอ็ม ซี โฟร์ จะอยู่ใต้แผงโซล่าเลยนะครับ นี่ครับ ตรงช่วงยึดระหว่างแผงครับก็จะมีตัว mid clamp ครับ นี่ครับตัวมีดแคมครับ จะไว้ยึด ล็อกระหว่างแผงกับแผงนะครับนี่ครับ ตอนนี้เรากำลังทำการเล็งระยะแนวนะครับเราใช้เชือกเอ็นครับในการดึงระยะครับ นี่ครับ ถ้าตรงแล้วก็ล็อกเลยครับ ขึ้นมาแล้วนะครับสองแผงครับ แผ่นที่สามครับขึ้นมาแล้วครับ ทุกแผงครับเราก็ทำเหมือนกันหมดนะครับ มาแล้วครับแผ่นที่สี่ครับ นี่ครับตัวนี้เราเล็งระยะนะครับนี่ครับแนวเชือกครับ นี่ครับ ตรงกันทุกแผงครับนี่ครับ แผ่นที่ห้าครับขึ้นมาแล้วครับ ตรงนี้ครับ ใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับก็ เป็นท่อนะครับนี่ เดินท่อไว้แล้วนะครับเสร็จเรียบร้อยครับ ท่อเหล็กครับ ก็จะอยู่ใต้แผงพอดีครับ ตรงช่วงต่อไม่โดนแดดโดนฝนด้วยนะครับ ขึ้นมาแล้วครับแผ่นที่หกครับแผ่นสุดท้ายของวันนี้ครับ เนี่ยเราจะติดตั้งทั้งหมดหกแผงนะครับวันนี้ครับแผงห้าร้อยห้าสิบวัตต์ยี่ห้อ PSI ครับ ทุกแผงครับเราก็ทำเหมือนกันทุกขั้นตอนครับ ใต้แผงโซลาร์เซลล์แล้วก็ รัด cable tie ครับ ตรงช่วงต่อเอาไว้ใต้แผงนะครับ ตรงช่วงต่อระหว่างแผงครับ นี่แล้วก็ใช้ตัว mid clamp ครับเป็นตัวยึดครับ นี่ครับ mid clamp ครับก็จะไว้ล็อกลงที่รางครับไว้ล็อกลงที่ขอบแผงครับตัวนี้จะเป็นหมุดเล็กๆครับเอาไว้อยากลงที่ขอบแผงนะครับ ชุดนี้จะสื่อถึงกันหมดนะครับเวลาเราต่อชุดสายกาวครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับหกแผงครับวันนี้ ตัวยึดจบของแผงครับก็ เอ็นแคมครับ
อันนี้ใช้แบบวิทยุนะไม่ใช่ใช้รถไฟนะ
นี่ครับแน่นหนาครับ ใส่ทั้งข้างบนข้างล่างเลยนะครับ ครับเสร็จเรียบร้อยครับ ขั้นตอนการติดตั้งแผงครับหกแผงครับวันนี้ ขั้นตอนต่อไปครับเราจะทำการ ยึดสายกาวนะครับ เพื่อเชื่อมต่อชุดแผงโซลาร์เซลล์ครับที่เป็นโครงเหล็กอลูมิเนียมนะครับ เชื่อมลงไปต่อข้างล่างครับเวลามีฟ้าผ่าไกลๆหรือว่ามีไฟรั่วลงอุปกรณ์ครับก็จะรั่วลงดินไปเลยนะครับ นี่ครับชุดสายกาวครับ ตัวนี้ครับเป็นตัวล็อกกาวครับ นี่ตัวล็อกสายกาวนะครับสายกาวที่เราใช้ครับเป็นสายทองแดงเบอร์สิบนะครับ
เอามาพี่กุ้ง
นี่ครับจะมีหมุดเล็กๆครับเอาไว้อยากลงที่ นี่ครับไม่อยากลงที่ขอบรางครับนี่ครับ ตัวนี้ก็ไว้ล็อกสายนะครับ จะใส่ประมาณนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับล็อกเสร็จก็จะแน่นหนานะครับตัวล็อกสายกาวนะครับนี่ครับ
มันจะเข้าสาย
นี่ครับ ตัวนี้ครับล็อกสายกาวครับต่อก็เห็นทองแดงนะครับนี่ครับเสร็จแล้วก็ล็อกน็อตเข้าไปครับ นี่ครับ ใส่ทั้งชุดรางข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะครับ นี่ชุดนี้ครับ เอา นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอนการยึดสายกาวนะครับ นี่ชุดนี้จะสื่อถึงกันหมดครับเวลามีฟ้าผ่าไกลๆครับไฟรั่วลงอุปกรณ์ครับก็จะรั่วลงดินครับ ไม่ทำอันตรายกับผู้ใช้งานแล้วก็อุปกรณ์ก็จะไม่พังเสียหายนะครับ ขั้นตอนบนหลังคาครับติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ครบแล้วนะครับทั้งหมดหกแผงติดตั้งชุดสายกาวนะครับเรียบร้อยครับ ขั้นตอนต่อไปครับเราจะลงไปทำการติดตั้งชุดควบคุมครับตู้คอมไบเนอร์และชุดอินเวอร์เตอร์ในห้องควบคุมนะครับ ขั้นตอนนี้ครับเรากำลังทำการติดตั้งนะครับ ตู้ combiner และตัวอินเวอร์เตอร์ครับติดตั้งรางไวเวเดินท่อนะครับ ลงมาจากบนหลังคาครับ ตอนนี้กำลังจะทำการเชื่อมต่อชุด สายโซลาร์เซลล์เข้ากับตู้ combiner นะครับ ตอนนี้เราเชื่อมต่อ ตัวอินเวอร์เตอร์ครับเข้าไปที่ตู้ combiner แล้วนะครับ ชุดนี้กำลังจะเชื่อมต่อสายจากบนหลังคาครับ แผงโซลาร์เซลล์ครับเข้าที่ตู้นะครับ ตัวควบคุมครับ ดี ซี ครับ ขั้นตอนนี้ครับเราทำการติดตั้งนะครับเดินสายครับเชื่อมต่อชุดสายโซลาร์เซลล์ครับเข้าที่ตู้ combiner ครับออกจากตู้ combiner มาเข้าตัวอินเวอร์เตอร์ครับเสร็จเรียบร้อยครับ นี่ครับของสาย ซี ที เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ ดี ซี นะครับเบรกเกอร์จากแผงโซลาร์เซลล์นะครับฟิวส์ ดี ซี ครับส่วนกันฟ้า ดี ซี นะครับชุดนี้เป็นชุดควบคุมชุด ดี ซี ครับจากแผงโซล่าครับตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ อาร์ ซี บี โอ ครับกันไฟดูดไฟรั่วไฟเกินครับตัวนี้เป็นเสริกันฟ้า เอ ซี ครับ ชุดนี้เราต่อชุดสายกาวไว้เรียบร้อยนะครับนี่ครับ เวลามีฟ้าผ่าไกลๆครับหรือว่ามีไฟรั่วลงอุปกรณ์ครับก็จะรั่วลงดินไปเลยนะครับ เรียบร้อยครับตรงตู้นี้เป็นตู้ combiner ครับ ตรงตู้นี้เป็นตู้ consumer บ้านลูกค้าครับนี่ครับเบรกเกอร์ เอ ซี ครับสำหรับควบคุม ตู้ combiner อีกทีครับ ตัวนี้เป็น ซี ที กันย้อนครับตัวนี้สำคัญครับการไฟย้อนกลับไปที่การไฟฟ้านะครับลูกศรชี้เข้ามาครับ นี่ครับ ของตรงสายที่เป็นสายไฟนะครับหรือสายลายครับ นี่ครับ การไฟย้อนกลับไปที่การไฟฟ้านะครับ นี่ครับ จากข้างบนลงมาครับเราก็เดินเป็นท่อเหล็กนะครับภายในครับติดตั้งรางไวเวครับ ตัวนี้เชื่อมต่อ ชุดสายโซลาร์เซลล์นะครับจากเบรกเกอร์ตู้ combiner ครับตัวนี้ครับเปิดเบรกเกอร์ก็จะเข้ามาที่ตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ ตัวนี้ครับตัวนี้เป็น ซี ที กันย้อนครับตัวนี้เป็น Wi-Fi รับส่งสัญญาณครับดูการผลิตไฟฟ้าผ่านแอปพลิเคชันนะครับตัวนี้จาก เบรกเกอร์ เอ ซี ครับเข้ามาที่อินเวอร์เตอร์นะครับตัวนี้เป็นตัวปิดเปิดครับ นี่ครับ เปิดไฟฟ้าครับเข้าที่ตู้ อินเวอร์เตอร์นะครับถ้าไฟดับชุดนี้ก็จะดับด้วยนะครับไม่ทำงานนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับเราก็จะทำการ ทดสอบระบบนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการทดสอบระบบนะครับว่าตอนนี้ผลิตไฟได้เท่าไหร่นะครับ ขั้นตอนการขนานไฟฟ้าจาก การไฟฟ้านะครับเข้าที่ตัวอินเวอร์เตอร์นะครับหลักการก็มีประมาณนี้ครับ มีสายไฟกับสายไลน์นะครับเข้าจากการไฟฟ้านะครับตัวนี้เป็นลูกย่อยของการไฟฟ้าครับ นี่ครับเราจะขนานไฟฟ้าจากการไฟฟ้าก็ใช้ลูกย่อยอีกหนึ่งลูกนะครับเอามาเชื่อมต่อนะครับสายนะครับ เดินเข้ามาที่ เบรกเกอร์ เอ ซี ครับตัวนี้ครับสำหรับควบคุม โซลาร์เซลล์ เข้าตู้อินเวอร์เตอร์นะครับตัวนี้ครับนี่ครับ สายเส้นนี้นะครับเปิดเบรกเกอร์ในตู้คอน sumer นะครับ ก็จะมาเข้าไฟตรงนี้ครับนี่ครับเสร็จแล้วเวลาเราเปิดเบรกเกอร์นะครับ สายไลน์ก็จะเข้ามาที่ตู้อินเวอร์เตอร์ครับ อินเวอร์เตอร์ก็จะมีหน้าที่ผลิตไฟครับผลิตไฟฟ้านะครับเสร็จแล้วก็จะส่งไฟครับแรงดันที่เยอะกว่าการไฟฟ้าครับดันเข้ามาที่ตู้ คอน sumer บ้านลูกค้านะครับเสร็จแล้วก็จะใช้งานในวงจรทั้งหมดครับ นี่ครับอันนี้คือ การหลักการทำงานของโซลาร์เซลล์ชุด on grid นะครับ จะไม่มีไฟย้อนไปที่การไฟฟ้านะครับเพราะว่าเรามี ซี ที กันย้อนครับตัวนี้จะเป็นตัวเช็คครับ ถ้าผลิตไฟได้เยอะครับเขาก็จะหยุดการทำงานเฉพาะที่ใช้ไฟภายในบ้านครับตอนกลางวันนะครับ นี่ครับหลักการทำงานก็จะประมาณนี้ครับ การขนานครับขนานเข้าไปกับการไฟฟ้าครับชุดนี้ต้องทำการขออนุญาตขนานไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ นี่ครับเวลาไฟดับครับชุดโซลาร์เซลล์ชุดนี้จะดับครับไม่ไม่ไม่ทำงานนะครับ นี่เป็นมาตรฐานของการไฟฟ้าอยู่แล้วครับ อินเวอร์เตอร์ สามจุดสาม กิโลวัตต์ตัวนี้นะครับผ่าน LEED ของการไฟฟ้าแล้วนะครับ ทดสอบมาตรฐานไฟฟ้ามาแล้วครับ รับรองว่าเวลาไฟดับเขาก็จะดับครับไม่มีการผลิตไฟไปที่การไฟฟ้าแน่นอนครับผม หลักการก็มีประมาณนี้ครับ ตอนนี้ครับ เราทำการทดสอบระบบนะครับเสร็จเรียบร้อยครับผมใช้งานได้แล้วนะครับ ตอนนี้ผลิตได้เก้าร้อยกว่าวัตต์นะครับ ไม่มีแดดเลยนะครับ ก็ยังผลิตได้เยอะนะครับ เสร็จแล้วนะครับขั้นตอนการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ชุด on grid ครับ สามจุดสาม กิโลวัตต์บ้านคุณวัดนะครับชุดนี้ประหยัดค่าไฟได้สูงสุดเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ นี่ครับ เราติดตั้งแผงทั้งหมดนะครับห้าร้อยห้าสิบวัตต์ยี่ห้อ PSI ทั้งหมดหกแผงครับ ติดติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับผมขอบคุณคุณวัดครับขอบคุณที่เรียกใช้บริการทีมงานช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับ บริษัทไอทีลิงค์อินเตอร์ซิสเต็มครับยินดีให้บริการครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเช็คหน้างานไม่มีค่าใช้จ่ายครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณคุณวัดมากครับผม